สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ วันนี้ลุงน้ำตาลก็จะมาดูตู้น้ำมันที่ลุงน้ำตาลเนี่ย ได้ขายไปนะครับเป็นตู้มือสองซึ่ง อยู่ในประกันนะครับอยู่ในระหว่างประกัน ก็จะ ไปดู ซึ่งลูกค้าที่ซื้อไปนะครับบอกว่า คือถ้าข้ามคืนเนี่ยน้ำมัน <coughs> มันจะดูดเหมือนดูดไม่ค่อยขึ้น จากการสันนิษฐาน ของลุงน้ำตาลก็คือน่าจะเช็ควาล์วปลายท่อรั่ว ซึ่ง เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะถอดท่อออกมาดูว่ารั่วหรือเปล่าถ้ารั่วก็จะเปลี่ยนให้ฟรีนะครับเพราะว่า มันอยู่ในระหว่างประกันนะครับลุงน้ำตาลประกันให้1 ปีนะครับก็จะ เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าอะไร ก็ถึงแล้วนะครับอยู่ด้านหน้าเนี่ยขวามือเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันอันดับแรกก็จะดูดน้ำมันออกจากถังก่อน พอดูดน้ำมันออกจากถังแล้วก็จะเอาถังออกมานะครับแล้วก็ถอดเช็ควาล์วออกมาดูนะครับนี่นะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปถอดกัน ไป มาดูกันนะครับว่า เป็นอย่างที่ลุงน้ำตาลคิดไว้หรือเปล่าก็คือ เช็ควาล์วปลายท่ออาจจะมีอาการรั่ว นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเปิดดู ตอนนี้ก็เปิดประตูด้านในแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะถอดเอาถังออกมานะครับเพื่อถอดเจ้าท่อนี้ออกมาดูนะครับว่าเช็ควาล์วปลายท่อมันรั่วหรือเปล่า นี่นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องดูดน้ำมันออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้เคลื่อนถังออกมาได้เบาๆนะครับเพราะตอนนี้น้ำมันเยอะ ไปเดี๋ยวไปดูดน้ำมันออกกันนะครับซึ่งการดูดน้ำมันก็จะใช้กาลักน้ำนะครับ นี่นะครับ จะมีกาลักน้ำอยู่ เดี๋ยวใช้กาลักน้ำดูดเอานะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่อากาศอยู่นะครับเพราะจะได้ดูดเอาน้ำมันออกมาด้วยถังมันอยู่ต่ำนะครับพอดี เวลาใช้การลักน้ำเนี่ยถังมันอยู่ต่ำมันเลยดูดขึ้นลำบาก ลุงน้ำตาลก็เลยไล่อากาศแล้วก็เอาน้ำมันออกมาที่ถังนะครับ ก็จากการสังเกตดูครั้งแรกเลยนะครับก่อนที่น้ำมันจะจ่ายตอนกดไล่อากาศนะครับ กว่าจะขึ้นมา มันใช้เวลาสักพักหนึ่ง ก็เลยคิดว่ายังไงก็เช็ควาล์วปลายท่อรั่วแน่นอนครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาเปลี่ยนกันนะครับ ไปเดี๋ยวจะดูดน้ำมันออกมาให้ถังมัน เบาขึ้นสักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ ดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะหนัก ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคุณนี้ 3,000 เดี๋ยวหยุดก่อนพักปั๊มนิดนึง เดี๋ยวจะกดออกสัก10 ลิตร ก็น้ำมันก็กำลังวิ่ง เดี๋ยวดูดให้มันเบาแล้วก็จะดึงถังออกมานะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ขันน็อตที่ยึด อยู่4มุมนะครับเนี่ยขันออกหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะดึงท่อออกมา จะดูนะครับว่า มีน้ำมันย้อยไหม ถ้าย้อยก็คือเช็ควาล์วปลายท่อรั่ว เดี๋ยว ถ่ายลุงน้ำตาลถ่ายคนเดียวนะครับเนี่ย มันก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยว เรียบร้อยครับเพื่อนๆดูนะ นี่คือเช็ควาล์วตัวเก่าที่ลุงน้ำตาลไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ย เห็นไหม ถ้าเช็ควาล์วที่ ไม่ได้มีปัญหานะครับ ถ้าเช็ควาล์วที่ไม่ได้มีปัญหาจะไม่มีน้ำมันหยดแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเช็ควาล์ว ก็ จะเปลี่ยนเช็ควาล์วให้ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ให้คุณนี้เขาไปเตรียม เช็ควาล์วตัวใหม่มาแล้ว นี่นะครับ ถ้าเป็นเช็ควาล์วที่สภาพปกติจะไม่มีน้ำมันไหลย้อนออกกลับออกมานะครับ ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนเช็ควาล์วตัวใหม่กันอยู่นี่ เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะเอา ครีมมาถอดก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ใส่เช็ควาล์วตัวใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการกรอกน้ำมันเข้าไปแล้ว ตอนนี้ในท่อเนี่ย ในท่อมีน้ำมันนะครับ เห็นไหม น้ำมันมันจะไม่ไหลออกจากปลายท่อนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเอาไปใส่ ก็กว่าจะถอดได้ก็เล่นเหนื่อยนะครับเพราะว่ายิงกาวแดงไว้ ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาพี่ไม่ได้ปิดเหรอ
ไปเดี๋ยวใส่กัน ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะยึดน็อตนะครับ ใส่เลยทีนี้ เหลี่ยมยึดน็อตมันจะไปฝั่งไหน น้ำมันมาฝั่งนี้ ทีนี้มันต้อง
ฝั่งไหนใส่เลย
อย่างนี้ป่ะ
ฝั่งนึง
ใช่ป่ะ นี่อย่างนี้
ทางมันอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงสายมันอยู่นี่
เออถูกแล้วถูกแล้ว
อุ้ยร่วงไปข้างในแล้ว มา ก็เดี๋ยวจะใส่น็อตกลับคืนนะครับน็อต ก็เวลาขันเนี่ยพยายามกดฝา เพื่อนๆจะเห็นฝาตรงนี้ไหม พยายามเวลาขันเนี่ย กดฝานะครับเวลาจะใส่น็อตอีกตัว แบบเนี้ยเดี๋ยวดูนะ ตอนลุงน้ำตาลจะใส่เนี่ย ลุงน้ำตาลก็จะพยายามกดฝาให้มันสนิทกับถังให้มากที่สุด เนี่ยมันก็จะเรียบสนิทมากที่สุดนะครับเนี่ย รูกัน ตอนนี้ก็ใส่ตัวสุดท้ายละ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยฝาก็จะปิดสนิทดีนะครับ จะ ปิดสนิทดีแล้วก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะใส่ ท่อนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องดันถังน้ำมันเข้าไปก่อน มาแล้วเวลานั่นก็หันเนี่ยหันเจ้าตัวนี้ออกมาด้านนอก มา โอเค ทีนี้เราก็จะมา ใส่ ท่อกลับคืนเข้าไป แล้วก็หมุนรัดสายให้แน่นนะครับก็เป็นอัน แล้ว พอหมุนรัดสายให้แน่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ลมกันนะครับ เปิดฝา ก็ไล่ลมก็ง่ายๆนะครับกดปุ่มขาวปุ่มเหลืองพร้อมกันนะครับสำหรับบอร์ดพี่สี5จอ มันก็ขึ้นคำว่า test
อ่ะเดี๋ยวจะไปทำ
มันก็จะขึ้นคำว่า test ก็ เอาหัวจ่ายไปใส่ที่ถัง แล้วก็กดจ่ายเลยนะครับเนี่ย พอขึ้นคำว่า test เราก็จะกดจ่ายได้เลย อ่ะ1 2 3มาละ เห็นไหมถ้าท่อไม่รั่วพอดูดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลย เอา มาแล้ว พอท่อไม่รั่วดูดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยนะครับ น้ำมันมันก็จะมาเลยเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไล่ไปที่ 2,000 รอบตามเคยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ไหลดีปกติ โอเค เดี๋ยวหยุดก่อน ให้คุณนี้เอาไปใส่เอาท่อนะครับไปใส่ที่ เอาหัวจ่ายไปใส่ที่ถังดีกว่ามันจะได้เข้าถังไปเลย เดี๋ยวเราก็ต้องดูดน้ำมันที่เอามาดูดออกนะครับกลับคืนเข้าไป อะยัง โอเคเทสให้ครบ 2,000 รอบนะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้ำมันนี่กลับ ใส่เข้าไปในถัง ตามเดิม ก็ระหว่างอยู่ในประกันเนี่ยค่าเช็ควาล์วอะไรลุงน้ำตาลก็จะไม่เก็บนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ย มันก็จะมีค่า เดินทางนะครับค่าเดินทางก็ตามจริงนะครับไม่ได้ไปบวกเพิ่มบวกอะไร แต่อุปกรณ์ทุกตัวลุงน้ำตาลจะ เปลี่ยนให้ฟรี ไปเดี๋ยวครบ 2,000 รอบก็หยุดนะครับ โอเค 2,000 รอบแล้วกดหยุด พอกดหยุดแล้วเนี่ยหน้าจอมันยังจะขึ้นเทสนะครับเราก็ ไปกดปุ่มเหลืองข้างหลังเลย มันจะขึ้นหน้าจอปกติ ทีนี้ ยังไงทีนี้เราก็จะมาลอง หยอดตังดู เดี๋ยวเราจะมาลองหยอดตังดูนะครับว่า ทีเนี้ย จะทำงานปกติหรือเปล่า หรือจะเทสลิสต์ก่อน เราก็ test ลิตรให้เขาไปแล้วเนาะ ลิตรเรา test ไปแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะเพิ่ง test ไป ไม่นาน อ่ะเอา นี่อลังการมากนะครับตู้รุ่นนี้กล่องใส่ตังอลังการนะครับ ไปทีนี้จะลองหยอดตังนะครับจะลองหยอดตังเพื่อกดจ่ายดูว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดจ่าย
โอเค จ่ายปกตินะครับ ก็
ของเขามัน
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จบ
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
โอเค ก็สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลนะครับ ก็มา แก้ไขปัญหาตู้น้ำมันดูดน้ำมันไม่ค่อยขึ้นนะครับเนื่องจากอาการเช็ควาล์วปลายท่อรั่ว จะด้วยอายุการใช้งานอะไรครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยว เปลี่ยนไปเสร็จละอยู่ในประกันก็ไม่เสียค่าเช็ควาล์วนะครับ ก็ test อีกอ่ะ test อีกรอบอ่ะคนนี้เขาอยาก test อีกรอบ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
นะคนนี้นี่ปัญหากับเรื่องหยอดแบงค์นี่ประจำ เขาจะมีปัญหากับการหยอดแบงค์เนี่ยตลอด แล้วไอเราก็มือเดียวซะด้วย เนี่ยมันหยอดมันแบงค์มันเงิง เหรียญเอาลองเหรียญ ไหนๆมาก็เทสให้หมด โอเค เหรียญกินทุกเหรียญ โอเคครับ ไป กดจ่ายหัวใจบีบยัง ตอนนี้ก็หยอดเหรียญหยอดแบงค์ไปเสร็จกำลังกดจ่ายนะครับ ก็ เต็มลิตรปกตินะครับ
จ้ะไม่เป็นไร เอาอันเย็น
ก็สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลมาแก้ไขตู้น้ำมันที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ